คือเครื่องนี้บอกเลยว่าถูกใจผิวมากนะครับ
โอต้า
ขายกูอีกแล้ว
ในเครื่องต่อๆไปอีกเนาะ
ไม่ให้ผมให้เจ๊สวัสดีครับวันนี้พามาดู อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่ลงมาเสริมทัพในบ้านเรากับ ไฮซัน VMC แปดห้าศูนย์ จริงๆแล้วเครื่องตัวนี้ตามโมเดลแล้วต้องมีแกนไปแกนที่สี่แต่ว่าแกนยังว่ายน้ำข้ามทะเลมาไม่ถึงก็เลยเอาเครื่องตัวนี้มาติดตั้งที่นี่ก่อนนะครับเรามาดูว่า option เนี้ย ให้อะไรบ้าง ตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชันใหม่ครับเป็น control มิซูเลย แล้วก็เป็น spindle หนึ่งหมื่นสองพัน อาร์ พี เอ็ม ซื้อแบบว่าเต็มข้อครับซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยขอบคุณ contact จากลุงเอ็กซ์แล้วก็สจนวันที่ติดต่อพี่จ๋าเข้ามามาดูแลเราซึ่งบอกให้เลยว่า option ของเครื่องตัวเนี้ย ที่ออกให้มาเนี่ยครบมากเลยอุปกรณ์พื้นฐานที่ได้มาเลยนะครับก็คือเรื่องของ tool อ่ะ เนี่ยหัว arbor บี ที สี่สิบ จัดมาให้เลยหกตัวเนี่ยนี่มาแล้วเนี่ย คนที่ดูแล support ผมเลยเนี่ยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เนี่ย แล้วก็ ถ้าจะตีกันตายก็คือสุดท้าย เจ๊ก็ใจดีมีปากกาให้ด้วย เนี่ย มี tool มีปากกา มี spindle หมื่นสองนะครับแล้วก็เดี๋ยวแกนเปตามมาใช่ไหมเจ๊ครับ
เดือนหน้าค่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูว่าเราเริ่ม run กัดงานที่รอบเครื่องหนึ่งหมื่นสองพันเต็มรอบของ spindle เลยมาดูผิวงานเนี่ย เพื่อนๆจะงงว่านี่คืออะไรคืออะไร เริ่มงานจากของเล่นตัวเองก็คือฝาครอบคลัตช์ เค ที เอ็ม เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเวลาใส่แล้วมันเป็นยังไงแต่ให้ดูผิวงานครับ นี่ ใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ดูผิวงาน เดี๋ยวจะมาคุยกับคนกัดหน่อยว่ามันเป็นยังไงแต่ดูผิว เนี่ย ก็ถือว่าเป็นสเปคเครื่องครับที่ อยู่ในราคาที่เราลงทุนได้แล้วก็มีบริการหลังการขายที่รู้สึกว่าเรา happy ก็เลยจัดมาเสริมทัพเพื่อตอบโจทย์วัยรุ่นป้ายเหลืองอย่างเรานะครับกับผิวงานแบบนี้ผิวงาน billet แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นข้อเหวี่ยงแข็ง รีวิวคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูรอบตัวว่าในอุปกรณ์มันต้องมีอะไรอีกต้องมี shift conveyor แล้วก็ถาดกินน้ำเนี่ย นี่ก็จะเป็นไอ้นี่อยู่ นะ ก็เดี๋ยว เรามาลองดูตอนที่มันเดิน spindle หมื่นสองว่าเครื่องมันเงียบแค่ไหนไปรับชมกันนะ เป็นไงดูใกล้ๆเป็นไง นิ่งไหม ผิวเงาแวบเลยคือเครื่องนี้บอกเลยว่าถูกใจผิวมากนะครับ กับ spindle นิ่งๆแบบนี้เดี๋ยวเราลอง เก็บ chamfer เรียกหรือเรียกเป็นภาษาบ้านๆว่าลบคม spindle หมื่นสองครับเฮงสุพรรณกดเข้าไปเนี่ยเต็มข้อเลย ทดสอบและดู นิ่ง เงียบ เนี่ย ลองลองให้รู้ว่า spindle หมื่นสองก็เปิดหมื่นสองนะครับ แต่ว่าให้ดูเรื่องของแบริ่งลูกปืนแล้วก็ความเงียบ ของหัวแล้วกันซึ่งมันจะทำให้ผิวงานที่จะกัดงานให้เพื่อนๆเนี่ย ในแต่ละชิ้นงานเนี่ยเกิดความผิวที่สวยเงางามตามสไตล์สุพรรณจะลองเข้าไปดูไหม เดี๋ยวแสบตา ก็ เดี๋ยวไปดูคนที่มาดูแลเราหลังการขายกันว่า เขาจะมีอะไร ฝากถึงเพื่อนๆบ้างแต่ว่าสำหรับผมนะครับเครื่องจักร ซี เอ็น ซี สามหรือสี่แกนเนี่ยนะตอนนี้ ที่น่าสนใจสำหรับผมก็คือไม่น่าสนใจหรอกคือเสียตังค์มาแล้วก็คือไฮซัน โอต้าเอนจิเนียริ่งนะครับเดี๋ยวเราเราไปดูว่าพี่จ๋าคนที่ดูแลผมเนี่ย จะฝากอะไรถึงคนที่สนใจหรืออยากจะให้มาดูเครื่องดูงานก่อนสำหรับผมถือว่า happy กับเครื่องจักรตัวนี้ไปตามมา ขณะนี้เจ๊เรากำลังน่าเครียดๆอยู่ว่า เป็นไง โอเคเจ๊
ไม่เครียดค่ะไม่เครียด
เครื่องก็ลองกัดดูกัดงานอยู่พยายามทำให้มันเต็ม spindle เพื่อพังเจ๊อยู่ไงจะได้อันนี้แต่ลองอยู่ไม่พังเดี๋ยวลองกัดงานก่อน
โอเค
ก็สำหรับผมโอเคนะสำหรับการติดตั้งเครื่องแล้วก็เริ่ม training เจ๊มีอะไรฝากคนที่สนใจเครื่องอันนี้ไหม
อ๋อค่ะ ก็คืออย่างนี้ค่ะหวังว่าเครื่องต่อๆไปเนาะ เฮงจะเลือกที่จะใช้บริการกับทางโอต้า
อ้าว ขายกูอีกแล้ว
ในเครื่องต่อๆไปอีกเนาะ
ไม่ให้ผมให้เจ๊บอกให้คนอื่นซื้อ
แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเฮงเลือกจะไว้ใจในทางโอต้าพี่เชื่อว่าสายรถแข่งสายรถซิ่งทุกคนก็ต้องเชื่อใจในการเลือกเครื่องของบริษัทเฮงไม่ใช่แค่เฮงเจ้าเดียวนะคะที่ซื้อเครื่องกับทางโอต้าไปคุณแบงค์เองก็เช่นกัน
นี่ก็ได้ contact มาที่ส่งพี่จ๋ามาไง
อ่า สจนัมเบอร์วันก็ใช้เครื่องเราอยู่
ก็ส่ง ก็ส่งกันมาให้เสียตังค์กันไปแถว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 ไป
เพราะฉะนั้นแล้วพี่เชื่อว่ายังไงเฮงต้องบอกต่อสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆในกลุ่ม
นะ แน่นอน ก็
แน่นอน
วันนี้เป่าพี่จ๋าครับแล้วเดี๋ยวไปดูงาน
ได้ครับ
อี พี หน้าเดี๋ยวไปดูงานกันว่ากัดเสร็จแล้วกับฝาเครื่อง เค ที เอ็ม ผมเนี่ย มันจะเป็นแบบไหนผิวจะสวยทุกมิติทุกมุมไหมนะ
สวยอยู่แล้วค่ะสวยเหมือนเซลล์ที่มาหายค่ะ
นั่นแน่ วี เอ็ม ซี แปดห้าศูนย์ครับติดตั้งในสุพรรณถือว่า happy ครับ
เย้ขอบคุณค่ะ